ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับการปรับการกินเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องการลดละเลิกอาหารแปรรูปค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้เขาเน้นมาก ๆ เลยนะคะว่า เป็นต้นเหตุสำคัญของการอักเสบในร่างกายเราเลย
ใช่ครับ น่าสนใจมากตรงที่เขาชี้ว่าเอ่อการจัดการกับอาหารแปรรูปเนี่ยควรจะเป็นก้าวแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลองสูตรอาหารสุขภาพอื่นๆ เพราะเหมือนกับว่าถ้าเราจัดการต้นตอของการอักเสบได้ก่อน อย่างอื่นมันก็จะง่ายขึ้น เป็นการแก้ที่รากฐานจริง
อ๋อเข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาลองไล่ดูกันดีกว่า ว่าข้อมูลนี้เขาแนะนำให้เราเอ่อระวังหรือว่าลดอะไรเป็นพิเศษบ้าง ข้อแรกเลยที่เห็นชัดๆ ก็น่าจะเป็นเรื่อง แฮชแท็กน้ำมันใช่ไหมคะ พวกน้ำมันที่มาจากอุตสาหกรรม
ๆ ใช่ครับ กลุ่มแรกเลยก็คือแฮชแท็กน้ำมันจากอุตสาหกรรมและน้ำมันแปรรูป อย่างพวกน้ำมันคาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด หรือแม้แต่มาการีน คือข้อมูลเขาชี้ว่าปัญหามันอยู่ที่กระบวนการผลิตนะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดไขมันทรานส์ขึ้นมาได้
อืม ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะ
มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ก็อาจจะเกิดสารที่ไม่ดีต่อร่างกายได้ง่ายกว่า
อ๋อ ต่างจากพวกไขมันที่เขาแนะนำให้ใช้แทนอย่างน้ำมันหมู เนยแท้หรือที่เรียกว่ากี หรือจะเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกสกัดเย็น พวกนี้จะคงตัวกว่าว่างั้นเถอะค่ะ
ถูกต้องครับ พวกไขมันธรรมชาติแบบเนี้ยมันเสถียรกว่า พอเอาไปทำอาหาร ความเสี่ยงที่จะเกิดสารมีปัญหามันก็น้อยลง
โอเคค่ะ ชัดเจนเลย งั้นไปต่อกันที่ข้อสอง แฮชแท็กน้ำตาลแปรรูป อันนี้ก็เจอบ่อยมากเลยนะ ในพวกขนมเครื่องดื่มสำเร็จรูป
ใช่เลยครับ พวกน้ำตาลทรายขาว น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือฟรุกโตสไซรัปทั้งหลายแหล่ ข้อมูลบอกว่าข้อดีของการค่อยๆ ลดพวกนี้ลงคือ มันจะทำให้เราเนี่ยอยากหวานน้อยลงไปเองด้วย
จริงเหรอคะ
ครับ เพราะน้ำตาลแปรรูปพวกเนี้ยมันดูดซึมเร็วมาก ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันพุ่งปรีดแล้วก็ตกเร็ว กระตุ้นให้หิวบ่อย
อ๋อ ค่ะ
ๆ ซึ่งระยะยาวก็อาจจะนำไปสู่การอักเสบหรือภาวะดื้ออินซูลินได้ ข้อมูลเขาก็แนะนำว่าช่วงแรกๆ ถ้ายังติดหวาน อาจจะลองใช้ความหวานจากธรรมชาติอย่างพวกน้ำตาลโตนดหรือใบหญ้าหวานตากแห้งแทนไปก่อนก็ได้ครับ
อืม เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ ต่อไปข้อสาม แฮชแท็กแป้งขัดขาวและธัญพืชขัดสี อันนี้ก็ให้เปลี่ยนไปกินพวกข้าวกล้องข้าวสีเข้มๆแทน แต่เหมือนมีเทคนิคเพิ่มด้วยใช่ไหมคะที่ว่าต้องแช่น้ำให้งอก หรือต้มทิ้งน้ำก่อนหุง อันนี้ทำไมเหรอคะ
คือการขัดสีเนี่ยนะครับ มันทำให้ใยอาหาร วิตามิน แร่ธาตุดีๆ หายไปเยอะเลย
ค่ะ
ส่วนการเตรียมธัญพืชเต็มเมล็ดอย่างการแช่ให้งอก หรือต้มเทน้ำทิ้งก่อนเนี่ย ตามข้อมูลเขาเชื่อว่าจะช่วยลดสารบางอย่างตามธรรมชาติ ที่อาจจะไปขวางการดูดซึมสารอาหารนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ร่างกายเราเอาประโยชน์จากข้าวไม่ขัดสีไปใช้ได้เต็มที่มากขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเตรียมวัตถุดิบให้ดีที่สุดก่อนกินนั่นเอง ต่อไปข้อ สี่ เรื่อง Hashtag อาหารกระป๋องและอาหารบรรจุแพ็กเกจ อันนี้สะดวกก็จริง แต่ข้อมูลเตือนเรื่องสารเคมีปนเปื้อนจากบรรจุภัณฑ์ อย่างพวกอลูมิเนียมหรือ บี พี เอ จากพลาสติกที่เคลือบข้างใน
ใช่ครับ จุดนี้เขาเน้นเรื่องความสดเลยครับ สารเคมีอย่าง บี พี เอ ที่อาจจะหลุดออกมาจากพลาสติก หรือสารเคลือบกระป๋องเนี่ย ก็มีงานวิจัยที่เชื่อมโยงกับปัญหาฮอร์โมนเหมือนกัน ข้อมูลเลยสนับสนุนให้เลือกอาหารสดๆ จากแหล่งที่ไว้ใจได้ หรือปรุงกินเองใหม่ๆ ดีกว่าครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องนมกันบ้าง ข้อ ห้า เขาแนะนำให้เลี่ยง Hashtag อาหารประเภทไขมันต่ำ หรือพวก fat free skim milk รวมถึงนม ยู เอช ที ด้วย ถ้าไม่แพ้ให้ดื่มนมสด หรือ raw milk จากวัวเลี้ยงปล่อยจะดีกว่า อันนี้เพราะอะไรคะ
ข้อมูลมองว่ากระบวนการแปรรูปนม อย่างการลดไขมันออกไปเนี่ย บางทีเขาอาจจะเติมน้ำตาล หรือสารอื่นทดแทนเข้ามานะครับ
อืม
หรือการทำ homogenize ที่ปั่นไขมันให้เล็กมาก ๆ หรือการใช้ความร้อนสูงแบบ ยู เอช ที มันอาจจะไปเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีน หรือลดคุณค่าสารอาหารดีๆ บางอย่างไป เขาก็เลยแนะนำนมสดจากแหล่งธรรมชาติมากกว่า ถ้าเราหาแหล่งที่ไว้ใจได้และร่างกายรับได้นะครับ
เข้าใจค่ะ ใกล้ครบแล้วข้อ หก Hashtag เกลือป่นอุตสาหกรรมหรือ table salt ที่เราใช้กันทั่วไป เกลือขาวๆเนี่ย ข้อมูลบอกว่ามันผ่านการขัดสีจนเสียแร่ธาตุไปเยอะ
ใช่ครับ เกลือธรรมชาติจริง ๆ ไม่ได้มีแค่โซเดียมคลอไรด์เพียวๆ แต่มันมีแร่ธาตุอื่นปนอยู่ด้วย ซึ่งกระบวนการขัดสีให้มันขาวสะอาดเนี่ย มันก็ทำให้แร่ธาตุรองๆ พวกนั้นหายไป
ค่ะ
ข้อมูลก็เลยแนะนำให้ใช้พวกเกลือทะเลที่ไม่ขัดสี หรือเกลือหิมาลัยแทน เพราะยังมีแร่ธาตุธรรมชาติหลงเหลืออยู่มากกว่า
โอเคค่ะ และสุดท้ายข้อ เจ็ด Hashtag สารเคมีผสมอาหารหรือพวก additives ทั้งหลายเลย ทั้งสี กลิ่นรส สารถนอมอาหารที่เขาใส่เข้ามา มีตัวอย่างเพียบเลย ทั้งผงชูรส เอ็ม เอส จี สารปรุงรส ไอ เอ็น เอส ต่างๆ สารกันบูดอย่าง บี เอช เอ ไนไทรต์ ไนไตรต์ หรือพวก emulsifier อย่าง Carrageenan Polysorbate แปดสิบ
ครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ากังวลในแง่ของผลกระทบสะสมนะครับ คือถึงแม้แต่ละตัวจะใช้ในปริมาณที่กฎหมายอนุญาตก็จริง แต่การที่เรารับสารพวกนี้จากอาหารหลาย ๆ อย่างทุก ๆ วัน มันอาจจะไปรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือระบบอื่น ๆ ในร่างกายได้โดยที่เราไม่รู้ตัว
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ข้อมูลนี้ก็เลยย้ำว่า พยายามเลี่ยงสารปรุงแต่งเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย การลดหรือเลี่ยงอาหารแปรรูปทั้ง เจ็ด กลุ่มนี้ ก็เหมือนเป็นการเคลียร์พื้นฐานร่างกาย ลดปัจจัยที่กระตุ้นการอักเสบ เพื่อให้สุขภาพโดยรวมเราดีขึ้นได้
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่ออาหารแปรรูปหลาย ๆ อย่าง มันก็หาซื้อง่ายอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลย ถ้าเราอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนตามแนวทางนี้จริง ๆ เนี่ย อะไรคือก้าวเล็ก ๆ ก้าวแรกที่เราพอจะเริ่มลงมือทำได้เลยสักหนึ่งอย่าง เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นได้บ้างครับ